แล้วก็แน่นอนสำหรับชุดแต่งอะไรต่างๆนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาแต่งแล้ว ออกมามาตรฐานจากโรงงานเลยทีเดียวสำหรับชุดแต่งของ X Series รุ่นนี้ครับ ซึ่งก็จะมีลายสติกเกอร์ ซึ่งออกแบบลายใหม่นะครับ ออกไปในแนวของตัว Kevlar ครับสำหรับตัวลาย สปอยเลอร์ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เด่นมากๆ และโดยเฉพาะกับโลโก้ของ Isuzu ที่เป็นสีแดง รู้กันเลยครับว่า X Series ทั้ง สี่ รุ่นย่อยนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์เดียวกันครับ ก็คือ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ให้ได้ขับได้อย่างมั่นคง และรู้สึกว่าสนุกยิ่งขึ้น สำหรับช่วงล่างนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ ก็เป็นมาตรฐานครับของ Isuzu อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงครับสำหรับอุปสรรคอะไรตามท้องถนนต่างๆนะครับ แน่นและหนึบและสบายใจที่สุดเพราะว่ามันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับเอะอะเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยสามารถซ่อมได้นะฮะและอีกอย่างหนึ่งถ้าชนหนัก ไม่เป็นไร ที่ศูนย์ Isuzu มีรองรับอยู่แล้วแหมอยากจะขอ Isuzu มีตัวล็อกฝาท้ายสักหน่อยไหม หรืออะไรก็ตามทีนะครับ เพราะอะไรครับ เนี่ยฮะ ขโมยไฟท้าย
Go all in and take a weekend, switch it up and never fade. I take it to the limit.
สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ในส่วนของออฟไลน์และออนไลน์กับคู่แข่งมอเตอริงนะครับ พาคุณผู้ชมวันนี้มาและทุกคนก็คือแรงทะลุเวิร์สกับ Isuzu X Series ครับ รุ่นใหม่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ประวัติอันยาวนาน สิบสี่ ปี แล้วจนมาถึงครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ Gen สอง จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมมาครับ สำหรับ X Series นะครับแรงทะลุเวิร์สนะฮะ ถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ยก็คือมีองค์ประกอบนะฮะหรือว่าจุดประสงค์นะครับที่ Isuzu ทำ segment นี้ขึ้นมานะครับ ก็เพื่อที่จะ นำสู่สไตล์ X นะครับนั่นก็คืออีก generation หนึ่งที่เป็นวัยรุ่นขึ้นนะฮะใช้รถปิกอัพอเนกประสงค์นะครับทั้งทำงานทั้งเที่ยวทั้งใช้ชีวิตประจำวันนะครับ องค์ประกอบก็คือเป็นรถยนต์ racing นะครับแต่งแบบ racing เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นสปอร์ตปิกอัพที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สำหรับกลุ่มเป้าหมายนะครับของ Isuzu ที่ตั้งไว้สำหรับ X Series นะครับก็คือเจาะกลุ่มครับสำหรับคนที่ชอบแต่งรถอย่างผมนะฮะแต่งอย่างพวกเรานะฮะโอ้โหเหมือนใครไม่ได้ ต้องไม่มีใครเหมือนนะฮะแล้วก็ดูดีมีสไตล์ของพวกเรานะครับ แล้วก็แน่นอนสำหรับชุดแต่งอะไรต่างๆนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาแต่งแล้ว ออกมามาตรฐานจากโรงงานเลยทีเดียวสำหรับชุดแต่งของ X Series รุ่นนี้ครับ สังเกตครับจากไฟหน้าครับที่แตกต่างนะครับ นั่นก็คือเป็นในรุ่นของ Isuzu Vision by แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime นะครับ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกันเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า ไลฟ์สไตล์พอสมควร และที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญของ X Series นะครับก็คือสีครับ สีโทนแดงนะครับ ซึ่งก็จะมีลายสติกเกอร์ ซึ่งออกแบบลายใหม่นะครับ ออกไปในแนวของตัว Kevlar ครับสำหรับตัวลาย ออกแบบกระจังหน้าใหม่นะครับ เป็นซีกนะครับมาก็ที่เรียกว่าหรูขึ้นนะครับ แล้วก็ตัดด้วยโทนแดงดำนะฮะ รวมทั้งชายล่างนะครับ ที่เป็นดูมิติมากยิ่งขึ้นสำหรับสปอยเลอร์ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เด่นมากๆ และโดยเฉพาะกับโลโก้ของ Isuzu ที่เป็นสีแดง รู้กันเลยครับว่า X Series สำหรับ New Isuzu X Series นะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน สี่ รุ่นย่อยนะครับ สอง รุ่นย่อยแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวเตี้ยขับสองนะครับ ก็คือ รุ่น Speed นะครับ ทั้ง สอง ประตูและ สี่ ประตูนะครับ และอีก สอง รุ่นนะครับ ก็ high ขึ้นมาหน่อยก็คือขับ สอง ยกสูง ก็คือในตัว Highlander นะครับ ทั้ง สอง ประตูและ สี่ ประตูนะครับ มาดูเครื่องยนต์ครับ ซึ่งทั้ง สี่ รุ่นย่อยนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์เดียวกันครับ ก็คือ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ วางตำแหน่งเครื่องยนต์ครับ แน่นอนปรับเปลี่ยนมาซึ่งเป็นเอกลักษณ์ครับ วางตำแหน่งเครื่องยนต์แบบ balance เลยทีเดียวแบบ semi middle shift นะครับ เพื่อความสมดุลนะครับ ในแง่ของการ กระจายน้ำหนักของตัวรถนะครับ แล้วก็รวมทั้งฐานล้อให้ได้ขับได้อย่างมั่นคง และรู้สึกว่าสนุกยิ่งขึ้น มาพูดถึงเกียร์ครับ ทั้ง สี่ รุ่นย่อยนะครับ ก็จะมีเกียร์ให้เลือกครับ นั่นก็คือเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ แล้วก็มีระบบเอ่อ Genius Sport Shift ให้นะครับสำหรับในส่วนของตัวเกียร์ธรรมดา ส่วนในเกียร์ออโต้นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ แล้วก็มี Lipronic แล้วก็บวกด้วยตัว Sequential นะครับ Paddle Shift เฉพาะในรุ่น สี่ ประตูเท่านั้นนะครับสำหรับในส่วนของตัวเกียร์อัตโนมัติครับ สำหรับล้อนะครับก็ให้มาเนี่ยเท่ากับตัว Isuzu V-Cross เลยทีเดียวนะครับ ก็คือเป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะฮะก็ถือว่าเด่นทีเดียวสำหรับในเรื่องของตัวแม็กลายแม็กนะครับ จะเป็นลายแม็กสีดำเงาครับ ตัดกันแล้วก็เข้าคอนเซปต์ครับ ซึ่งรถรุ่น X Series ใหม่นี้นะครับ ทั้งตัวเตี้ยแล้วก็ตัวสูง Highlander นะครับ ก็จะมีสีให้เลือกขาวกับดำแล้วก็แน่นอนอุปกรณ์แต่ละชิ้นตกแต่งด้วยสีแดงสำหรับช่วงล่างนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ ก็เป็นมาตรฐานครับของ Isuzu อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงครับสำหรับอุปสรรคอะไรตามท้องถนนต่างๆนะครับ แน่นและหนึบสบาย ไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรที่ไหนนะครับ เปลี่ยนยางอะไหล่เข้าไป หล่อเหมือนเดิม เพราะว่าขอบเดียวกันก็คือขอบ สิบแปด ครับ ที่ให้มาสำหรับยางอะไหล่ ที่ผมชอบนะครับก็คือชุดแต่งมาจากโรงงาน และสบายใจที่สุดเพราะว่ามันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับเอะอะเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยสามารถซ่อมได้นะฮะและอีกอย่างหนึ่งถ้าชนหนัก ไม่เป็นไร ที่ศูนย์ Isuzu มีรองรับอยู่แล้ว แน่นอนมันต้องถึง สิบ ปีแน่นอนถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วชุดแต่งชุดนี้ชนขนาดไหน เฉี่ยวขนาดไหน เปลี่ยนที่ศูนย์ ของเดิม standard ของ X Series แบบไวว้าวุ่นอย่างนี้ผมชอบครับ สำหรับการตกแต่งนะครับด้านชอบอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือสัญลักษณ์ของ X Series นะครับ ไปไหนนี่รู้หมดนะครับว่าเฮ้ยนี่วัยรุ่นมาแล้วนะ แล้วก็บันไดข้ามนะครับ ถือว่าออกแบบมาอย่างลงตัวแล้วเป็นสีที่เข้ากับตัวรถ ก็ไม่ต้องห่วงทั้งขาวและดำนะฮะรุ่นที่แรกเราเอามาเนี่ยก็คือเป็นสีดำนะครับ ออกแบบได้โอเคทีเดียว ชุดแต่งอีกอย่างหนึ่งที่ชอบครับก็คือตัวกิลนะครับ ในส่วนของท้าย ลู่ลมให้มาแบบนี้เลยจากโรงงานนะครับ ก็คือตัว sport bar เนี่ยมันคือนี่ครับสปอยเลอร์ครับ แล้วเวแหมมันถูกใจวัยรุ่นจริงนะครับ พร้อมไฟเบรกครับ ด้านท้ายนี่ถือว่าโอเคทีเดียว เหมาะกับวัยรุ่นอย่างเรามาก มาด้านท้ายครับก็จะเป็นในเรื่องของที่ผมประทับใจก็คือสติกเกอร์ลายนะฮะ กลางรถนะครับเป็นลาย Kevlar นะฮะยาวมาถึงแล้วก็มีกล้องมองหลังซึ่ง ชัดเจนมากและใช้งานได้จริง แล้วก็ฝาท้ายเปิดออกมา โอ้โหครับ สบายอกสบายใจนะฮะในแง่ของการขนของแล้วก็ความเป็นอเนกประสงค์ แล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือโลโก้ Isuzu D-Max นะครับ เป็นสีแดง ไฟก็คงจะคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับสำหรับ แอล อี ดี ที่ Isuzu ให้สำหรับไฟท้าย อีกส่วนนะครับ วัยรุ่นอาจจะว้าวุ่นนิดนึง แหม อยากจะขอ Isuzu มีตัวล็อกฝาท้ายสักหน่อยไหม หรืออะไรก็ตามทีนะครับ เพราะอะไรครับ เนี่ยฮะ ขโมยไฟท้าย <laughs> เรื่องของเรื่องไปจอดที่ไหน ก็ระมัดระวังกันหน่อยก็แล้วกันนะฮะ แต่ผมคิดว่า มันก็ไม่ใช่สาระอะไรครับ ซึ่งความประทับใจนะครับสำหรับรูปโฉมภายนอกแล้วครับ X Series ผมประทับใจครับ แล้วก็ถ้าจะให้ร้อยคะแนนนะ ผมให้ เก้าสิบห้า คะแนนเลยทีเดียวนะครับ การออกแบบของ New Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส มาถึงภายในครับ วัยรุ่นชอบแน่นอน เพราะว่าออกแบบใหม่หมดนะครับ โทนดำแดงนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของตัวกรอบนะฮะ ของตัวคอนโซลหน้าเนี่ยก็มีออกแบบใหม่ แล้วก็มีโลโก้ของ X Series หน้าจอโอเคครับ แน่นอน เหมาะมากสำหรับวัยรุ่นสำหรับอุปกรณ์ความปลอดภัยที่ให้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอ ดี เอ เอส นะครับ กล้องหน้าคู่ X Series ถือว่าแหมระดับวัยรุ่นสายตาดี ควบคุมรถดีนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มานั้นมาตรฐานอยู่แล้ว ก็คงคิดว่าอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอเคทีเดียว เพราะว่าราคาแบบนี้ก็ถือว่าออกมาแล้วก็สามารถที่จะให้วัยรุ่นวัยว่าวุ่นอย่างพวกเราเนี่ยสามารถจับต้อง X Series ใหม่ได้ ส่วนที่เด่นอีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นก็คือเบาะครับคู่หน้านะครับ ก็จะมีการออกแบบใหม่นะครับ พร้อมระบบระบายความร้อนนะครับในตัวเบาะออกแบบใหม่นะฮะแล้วก็สรีระรองรับนะครับสำหรับตัวเบาะกับตัวคนนั่งเนี่ยโอ้โหเหมาะมากนั่งกระชับ และที่เด่นก็คือตัว X สีแดงนะครับ เอ๊ะทำไมเขาไว้ทางด้านซ้ายนะฮะไตหาหัวจาม ตามหาหัวใจ ก็เพราะว่าอยู่ด้านซ้ายมันตรงกันอะไรครับนี่ฮะปากกับใจผมตรงกันเห็นไหมฮะตรงกับหัวใจนี่ครับหัวใจ X สำหรับรายละเอียดนะฮะกลับมาที่หน้าปัดนิดนึงครับ ก็แสดงข้อมูลนะครับใน Style Racing นะครับแล้วก็สะท้อนตัวตนผ่านโลโก้ X ครับคุณผู้ชมครับสำหรับหน้าจอก็จะเป็น Infotainment ครับขนาด แปด นิ้วครับเป็นระบบสัมผัสนะครับดีไซน์สปอร์ตโทนแดง รองรับนะครับสำหรับ Wireless Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะฮะเฉพาะสมาร์ทโฟนนะครับที่รองรับระบบนี้เท่านั้นสำหรับคอนโซลนะครับก็ดีไซน์ใหม่ครับเป็นในแบบของ Flaming Wing นะครับเพิ่มความเร้าใจมากขึ้น ทุกคนครับตอนนี้ก็จะถึงไฮลุยเอ้ยไฮไลท์นะฮะเหมือนเดิม <laughs> มุกเดิมก็คือเรื่องอัตราสิ้นเปลืองนะครับ อย่างที่เรียนให้ทุกคนได้ทราบไปแล้วนะครับว่า หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ของ X Series ใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ Gen สอง มีการปรับเปลี่ยนกล่องใหม่นะครับ หนึ่งก็คือเพื่อให้อัตราเร่งที่หลายๆคนบ่นและกลัวนะครับว่าเครื่องเนี่ย หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นี่มันไม่แรง ตัวเปล่าก็ไม่ค่อยแรงออกตัวนี่แหมกว่าจะทันชาวบ้านเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะ ทุกคนคิดใหม่นะครับ อันนี้ไม่ได้ว่าจะอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะเพราะว่าลองมากับตัวเองนะครับ การปรับเปลี่ยนกล่องครับ โดยเฉพาะกับอัตราเร่งตีนต้นนะครับ ปรับตัวอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับ เท่าที่ผมได้ขับก็คือการแตะคันเร่งเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าออกเข้าเกียร์ D ปั๊บสำหรับเกียร์ออโต้นะฮะสำหรับรุ่นที่ทดสอบมาเนี่ยเข้าเกียร์ D เหยียบคันเร่งพืดสุดอย่างนี้เลยเพื่อจะเอาอัตราเร่งใจเย็นๆเอาใหม่ฮะทุกคนครับและคุณผู้ชมก็คือเริ่มต้นจาก หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power เข้าเกียร์ D ปั๊บเหยียบคันเร่งเนี่ยเอาเป็นว่าให้ smooth ครับเปิดแล้วก็ยกเท้าขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อให้รอบเนี่ยเปลี่ยนเกียร์แล้วก็กดอีกทีนึงนี่คุณจะได้อัตราเร่งนะครับใกล้เคียงกับเครื่อง สามพัน เลยทีเดียวอ่าไม่เชื่อเดี๋ยวไปลองดูนะฮะจริงๆแล้วก็อย่าเชื่อผมมากคุณไปลองเองก็แล้วกันนะฮะถ้าได้ลอง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Gen สอง เนี่ยนะครับสำหรับตัวอัตราเร่งตีนต้นนะครับไลฟ์สไตล์การขับไม่เหมือนกันนะครับวิธีการขับขี่ก็ไม่เหมือนกันไม่ต้องมาบูลลี่กันสำหรับอัตราสิ้นเปลืองนะครับผมเปรียบเทียบจาก ห หนึ่งจุดเก้า ในรุ่น Magic Eye รุ่นก่อนนะฮะก่อนที่จะมาเป็น Gen สองเนี่ยนะครับรถติดๆเลยเปรียบเทียบกับในรุ่นก่อนนะครับก็คือตัว Magic Eye นะครับ อาจจะทำได้อยู่ประมาณเท่าที่จำได้นะครับก็อยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะรถติดนะเอาแบบติดกันนำซ้ำเติมเลยนะวิ่งกัน เจ็ดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะรถติดนะครับส่วนในรุ่น X Series Gen ใหม่เนี่ยนะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับรถติดติดทำได้ดีกว่าครับก็คือ เก้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร สำหรับความเร็วนะครับที่วัยว้าวุ่นอย่างพวกเราส่วนใหญ่ก็จะใช้กันนะครับสำหรับในส่วนของนอกเมืองความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะดีกว่า Magic Eye รุ่นก่อนอีกเช่นเดียวกันนะครับ Magic Eye รุ่นก่อนนะครับทำได้อยู่ประมาณสัก สิบ ต้นๆนะฮะสิบ กิโลเมตรต่อลิตรต้นๆนะครับแต่ผมทำได้ครับสำหรับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Gen สอง คันนี้นะฮะสำหรับ X Series ทำได้ถึง สิบจุดห้าศูนย์ กิโลเมตรต่อลิตรอ่าดีขึ้นมาครับน่าเห็นไหมฮะเป็นผลพวงมาจากการปรับกล่อง อี ซี ยู นั่นเอง สำหรับไฮลุยเล่นอีกแล้วนะฮะก็คือ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคงที่นะครับเปรียบเทียบกับ Magic Eye รุ่นเก่านะครับดีกว่าอีกครับนั่นก็คือ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งคงที่ความเร็วนะครับเปิด Cruise Control ด้วยนะฮะ รุ่นเก่าทำได้ Magic Eye สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ <laughs> ไวว่าวุ่นอย่างผมครับกับ X Series รุ่นใหม่นะฮะทำได้ครับ สิบเก้าจุดห้าหก กิโลเมตรต่อลิตร ปรบมือ บอกแล้วอย่าบูลลี่คนเราขับรถไม่เหมือนกันนะครับนี่คือข้อมูลจากคู่แข่งมอเตอร์ลิงโดยเฉพาะกับความเร็วมาตรฐานไม่ผิดกฎหมาย เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคงที่ สิบเก้าจุดห้าหก กิโลเมตร ต่อลิตรและความเร็วสูงสุดที่ผมทำได้คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาถึงราคากันครับและทุกท่านก็ชอบบ่นนะครับผมรีวิวอะไรนี่ไม่ค่อยชอบบอกราคาปาดโทโทรไปหรือว่า search ก็ได้ว่าราคามันเท่าไหร่นะฮะแต่ยังไงก็สรุปให้ครับสำหรับราคาเริ่มต้นสำหรับ สี่ รุ่นนะครับของ New X Series แรงทะลุ Verse นะครับนั่นก็คือเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน สำหรับในรุ่น Speed นะครับขับ สอง ตัวเตี้ยและสูงสุดก็คือในรุ่นของ Highlander นะครับขับ สอง ยกสูงเช่นเดียวกันก็คืออยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน บาทครับ สรุปกันแล้วสิครับว่า X Series นะครับในความคิดของผมเท่าที่ได้ทดสอบมานะครับเหมาะมากสำหรับท่านที่เป็นวัยว้าวุ่นวัยรุ่น เริ่มต้นทำงานทำตัว แล้วก็ทำงานเพิ่งจะมีครอบครัว แต่อยากจะใช้รถที่เป็นอเนกประสงค์ และที่สำคัญก็คือมีใจใจ X เหมือนผมก็คือชอบแต่งรถนะครับ แต่ก็อีกอะไม่มีเวลามัวแต่ทำงานนะฮะส่งข้าวส่งของทำงานในชีวิตประจำวันไม่มีเวลาไปแต่งรถเสาร์อาทิตย์ก็ต้องพาลูกพาเมียไปเที่ยว หรือว่าก็จะต้องพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยว ไม่ต้องเสียเวลาเพราะเสร็จมาจากโรงงานนะครับ จะเสริมจะเติมจะแต่งอะไรนี่มันก็เรื่องของคุณ แต่ที่สำคัญที่เด่นผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้นก็คือว่าที่ผมชอบก็คืออะไหล่มีเป็นสิบปีสำหรับชุดแต่ง ไม่พูดถึงเครื่องยนต์และบอดี้นะ อันนี้ให้อยู่แล้วนะครับ ก็คือว่าชนที่ไหนแรงยังไง ก็มีอะไหล่ให้นะครับ ส่วนจะเลือกรุ่นตัวเตี้ยหรือจะเป็นยกสูง ตัวเตี้ยนี่แน่นอน ว้าวุ่นกว่า ตัวยกสูงก็อเนกประสงค์ขึ้นมานิดนึง เพราะว่าลุยนั่นลุยนี่สบายใจนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า หลายท่านบอกขึ้นเขาอะไรได้ไหมแหมเสียดายไม่ได้ไปขึ้นเขาให้เห็นนะครับ แต่ผมเชื่อแน่ว่า Gen สองสำหรับเครื่องยนต์นี้ รับรองไปได้ทุกที่มีทาง เอ๊ะ นี่มันสโลแกนรถตู้นี่หว่าอ่ะไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไปทุกที่ที่มีทางไปได้ครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power โดยเฉพาะกับการบรรทุกและวิ่งตัว เอาจริงๆ ถ้าจะพูดถึงคู่แข่งมาหลายคนก็บอกว่าอยากจะให้เปรียบเทียบกับ Mitsubishi Toyota Mazda นะฮะที่เป็นเจ้าตลาดจะให้ผมมาบอกว่าตัวนั้นดีกว่าตัวนี้ดีกว่า ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขามีจุดเด่นและจุดแข็งไม่เหมือน แล้วก็มีจุดด้อย จุดที่เราไม่ชอบ อันนี้ก็มีแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลที่ใช้งานนะครับ แล้วก็การเลือกใช้ให้เหมาะสมกับการใช้งานของตัวเอง เอาละครับ นี่นะฮะ จะเป็นอะไรยังไง คอมเมนต์มาได้ครับ แล้วก็รวมทั้งอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับคู่แข่งมอเตอริงกันนิดหนึ่งนะครับ เราจะได้มีโอกาสทำคลิปว้าวุ่นอย่างนี้กันอีกนะฮะในเรื่องราวของรถยนต์ที่นำมาเสนอทุกๆคนครับ วันนี้ทีมงานลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Go all in and take it and switch it up and never fade. I take it to the limit.
Spotlight, spotlight, spotlight. Spotlight, spotlight.